ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับเนาะ ทุกๆคนเลยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผม กะมี สูตรหวยสูตรเด็ด มาฝากพี่ฝากน้อง เอาโชคมาฝากพี่ฝากน้องทุกๆคนเลยก็ขอฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่องของผมดวงดี channel นะครับเนาะ สำหรับสูตรหวยมื้อนี้ เป็นสูตรหวยสองตัวล่างนะครับเนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ผมลงสูตรหวยสองตัวล่าง ลองติดตามเบิ่งครับ ว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้ ก็ฝากแชร์ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ ดวงดี channel ในเด้อครับ ครับงวดแรกกะ กะจะมีมาฝาก สองเป็นเลขสูตรนะครับ เนี่ยครับสถิติมันครับ กะเบิ่งเอาครับนี่ สถิติในการออก แล้วก็เป็นสูตรคำนวณ อันนี้สูตร สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่ง อันนี้ก็สูตรที่สอง ครับ โดยสถิติ เข้าหลักหน่วยมาหลายงวดครับ อันนี้ครับคำนวณได้สามกับสี่ หวยออกห้าสามครับก็เข้ามาหลักหน่วยครับเนาะ แล้วงวดต่อมา คำนวณได้หนึ่งกับสองหวยออกเก้าสองครับเนาะ ตามมาผิดผิดงวดนี้ครับก็บ่รู้ว่าหวยเพิ่นล็อกบ่ ครับบางทีมันมีถูกมีผิดกันนะครับ แล้วก็ได้เจ็ดกับแปดเนาะงวดนี้คำนวณออกมาก็ได้ แปดหลักหน่วยก็เข้านะครับ ก็มาติดตามดูว่างวด วันที่สิบหกตุลา เนี่ยครับ ก็มีอยู่ศูนย์กับหนึ่งครับ เฉพาะล่างนะครับเนาะ แต่ผมก็สิบ่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะแต่ว่า ผมสิ สรุปตอนท้ายว่า งวดใดเป็นงวดงวดมานะครับ อันนี้ก็สูตรที่สองนะครับเนาะ สูตรที่สอง สิได้สองสาม เก้านะครับเนาะ สี่นี่เขาตัดออกครับเพราะว่าสถิติเขาเฮ็ดไว้หลายงวดแล้วแต่ว่ามันบ่ตัวนี้ช่วง ตัวที่นะคำนวณออกมามันบ่ออกก็ตัดออกไปเพราะว่ามันจะได้ ได้ เลขเขาสิบ่ได้ออกไปหลายโตจังซี่นะครับ สรุปแล้ว งวดนี้ได้สองสามเก้า หวยออกยังครับ ออกเก้าสอง เข้าสองตัวเลยครับตัวเนี้ยสูตรเนี่ย เก้าสอง งวดต่อมาครับ งวดต่อมา เก้านี้ตัดทิ้งนะครับ เจ็ดแปดสาม โอ้งวดนี้มันออกตองนะครับออกคู่ ออกแปดแปดก็ถือว่าเข่านะครับ ก็ ออกแปดแปดก็ถูกอีกครับ งวดต่อมา เบิ่งดีๆครับ มีแปด เก้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าแปด ครับออกทั้งสองตัวเลย สูตรเฮาได้แปดเก้าเก้า ออกเก้าแปดครับผม ต่อมาครับ เจ็ด แปด ห้า สามตัวครับเจ็ดแปดห้า หวยออกยังครับออกห้าเจ็ด ถือบ่ครับเนี่ยออกห้าเจ็ด ออกห้าเจ็ดครับกระถูกมา แล้วก็งวดล่าสุดครับตอนนี้ อันนี้สูตรสองนะครับรู้สึกว่ามันจะเข่าดีครับ ผมจะเอาน้ำสูตรที่เข่า มาบรรยายเพราะผมยังไม่อยากบอกสูตร ขั้นอยากบอกสูตร ขั้นอยากหูสูตรครับก็นั่งคิดเอาครับที่ตามผมที่คลิปของผมที่เฮ็ดมาเนี่ย แต่ผมจะบอกเป็นตัวเลขไปก่อน วันนี้ สอง สาม ศูนย์ครับงวดนี้ ก็คือว่าเนี่ย ตอนเบิ่งคลิปผมดูๆนะครับเด้อ มันจะมีสองสูตร สูตรที่สาม ค่อนข้างแม่นครับแต่ว่าให้ ให้ใส่สูตรหนึ่งสูตรสอง เทียบใส่กันเลยครับ เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ สอง ศูนย์นี่เห็นบ่งวดที่แล้วเจ็ด ห้า งวดถัดไปแปด เก้าออกเก้าแปด เห็นบ่ครับ มันจากงวดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวดครับ งวดนี้เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วผมชอบสองศูนย์นะครับตอนนี้ ศูนย์สอง ว่างวดที่แล้วมันออกห้าเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วก็เก้าแปดมันเหมือนกับศูนย์กับสองนะครับ ครับผม ครับบ่เข้าใจกะ ย้อนคลิปเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่า ผมยังบ่แนะนำว่าที่ ให้คิดค้นสูตรแต่ว่าผมบอกว่า หวยควรจะออกตัวใด สรุปแล้วผมเฮ็ดได้ทำนี้ ก็คือว่าให้จับใส่กันเอาครับเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งสูตรที่สามครับ สูตรที่สามนี่ค่อนข้าง ค่อนข้างแม่นนี่ครับ เบิ่งดีๆนะครับ สูตรที่สาม งวดที่หนึ่งกรกฎาคม ครับเบิ่งดีๆครับ สี่บวกเจ็ดเอามาจากไสครับนี่ ครับ สี่บวกเจ็ดบวกสองเท่ากับ สิบสาม สาม สี่ หวยออกตัวใดครับห้าสาม งวดที่หกกรกฎาคม เจ็ดสามสองเอาตัวนี้นะครับ หลักพัน หลัก หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยบวกกันนะครับเนี่ย เจ็ดสามสอง ได้ตัวใดครับได้สิบสอง สิบสองเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นสาม ออกเก้าสองถูกครับเขาหลักหน่วยนะครับเนาะ แล้วงวดที่หนึ่งสิงหา หลักหมื่นหลักพันหลักร้อย หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยบวกกันครับ แปดได้สิบแปด สิบแปดบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า ออกแปดแปด ถือว่าครับ ครับงวดต่อมา สิบหกสิงหา หลักหมื่น หลักพันหลักร้อย บวกใส่กันครับ ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบแปดเป็นแปด ออกเก้าแปดหลักหน่วยตรงๆนะครับนะ อันนี้ หนึ่งกันยานะครับ เก้าโอ้หวยนี่แบบเหมือนหวยล็อกเลยนะครับเนาะ ออกมาคงว่าล็อกคักๆละ อ่ะหลักหมื่นหลัก พันหลักร้อย เก้าเก้าเก้าเอาบวกกันเบิ้งครับ บวกกันเบิ้งได้ เก้าสองสิบแปดสิบแปดบวก เก้าเป็น ยี่สิบเจ็ดไอ้เจ็ด เอาแต่ตัวท้ายนะครับเจ็ด แปดเพิ่มมาอีกหนึ่ง หวยออกหาเจ็ดครับถูกว่าครับ อ้าวงวดล่าสุดครับ อ้าว เอางวดโอ้ยงวด งวดนี้สิบหกกันยา สิบหกกันยาเนาะครับแม่นบอก สิบหกกันยา สิบหกกันยาเอา สี่สี่ศูนย์ อ่ะ จะออกงวดวันที่ หนึ่งตุลานะครับเนาะไป สี่สี่ศูนย์บวกเท่ากับแปด เพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า สิออกยังครับอ่ะเนี่ย หาตัวใส่เอาเด้อ ได้แปดกับเก้า หนึ่งหนึ่งตุลานะครับรอ แปดกับเก้า นะแปดกับเก้า สรุป สรุป สรุปหวยสามสูตร สูตรนี้นะครับเนี่ย สูตรนี้ได้ แปด เก้า สูตรสาม สูตรสาม สูตรสอง สูตรหนึ่ง ครับสูตรนี้ หลักหน่วยนะครับ เน้น หลัก หน่วย เขาหลักหน่วยมาจากหน่วยครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หางวดเพราะพวกผมตัดเองหางวดแล้วครับ งวดนี้ได้แปดกับเก้านะแปดกับเก้านี่ นี่ครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองคือสูตรนี้ครับนี่ สูตรที่สอง เห็นไหมครับ สองกับเก้าออกเก้าสอง นี่ครับตัวนี้ตัดออกไปครับเพราะว่า เขาเสียมันเหรียญน้อยที่สุด มันจะได้ว่าเปรียบเงินเฮา นี่ครับออกเก้าสอง อีกงวดต่อมาเจ็ดแปด สามสามตัวพอ ออกแปดแปดถือว่าถือครับ งวดต่อมาไปแปดเก้าเก้าออกเก้าแปด อืม ออกเก้าแปด ครับก็ถือ งวดต่อมาเจ็ด แปดห้าตัวนี้ตัดออกนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยงเงินเขาเพราะว่าสถิติสถิติมันนี่ ก็คือว่าบ่บ่ออกนะนะที่ผมกากบาทไว้ มันออกเจ็ดห้าครับผมซื้อเจ็ดห้าอย่างเต็มผมว่าตัวกลับผมถือน้อยเดียวครับมัน เสียดายครับ ปกติผมก็ ผมเหรียญบ่หลายครับผมพอได้เหรียญพอได้รุ่นซื้อ แต่ผมก็อยากมาแบ่งปันนะครับเนาะ มันขาเพิ่นมีโชคมีลาภไผมีโชคมีลาภไผ กล้าซื้อซื้อไปครับ ก็ซื้อรัฐบาล ของเพิ่นนะครับสนับสนุนจากกินแบ่งรัฐบาล ไผบ่มีเงินกันร้อยเหรียญรวดใจดิน <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ ผมบอกม่วนนะครับบ่อยากผิดกฎหมาย กับบ่อยากแนะนำก็ซื้อสลากกินแบ่ง สนับสนุน สลากของรัฐบาลเอา ครับงวดนี้ก็สูตรสองครับสูตรสองได้มา สูตรสองได้มา สอง สาม ศูนย์ วันนี้ผมบ่อยากตัด C ออกเลยครับเอาลองไว้เนาะ ลอง C ไว้ ครับ เนี่ยครับ แต่มันเคยออก เคยออกตัวตรงเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันเคยออกตัวตรงเลยเนี่ยตัวเนี้ย สองเนี่ยเห็นบ่ สูตรมันเคยออก งวดที่แล้วผมก็ถูกตัวนี้แหละครับ แต่วันนี้เนี่ย ตัวสองเนี่ย ตัวสองเนี่ย ตัวสองเนี่ยครับ สองกับศูนย์เนี่ย เห็นบ่ เนี่ยเจ็ดกับห้าแปดกับเก้าสองกับเก้า มันออกนะครับตอนนี้มาเสียเรื่องนี้มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับ กะลองเบิ้งครับ เพื่อมันเข่านะครับเนาะ ดวงไผ่ดวงมันหรือว่าแหละ ครับสูตรที่หนึ่งมันมีผิดอยู่ครับ แต่ว่ากับเข่ามามันมาผิดตรงเลขเบิ้ลนะครับ อะไรวะ สูตรที่หนึ่ง เนี่ยมาผิดงวดนี้ วันนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง นี่เบิ้งนะครับ เนี่ยครับมันชนกันครับ ชนกันครับ ผมให้เด่นศูนย์เลย เนี่ยครับ ผมให้เด่นศูนย์เลยงวดนี้ สรุป งวด หนึ่ง ตค หกสิบสาม ครับ เด่น ล่าง ศูนย์ เด่นล่างศูนย์นะครับ แปด เก้า สอง รอง สาม หนึ่ง ฮะบาเนี่ย มักตัวไหนครับ มักตัวใดเรียกกันเลยครับนี่ครับที่ผมสรุปไว้ ครับ ครับดวงดี channel ครับ อ่ะเด้อใครดวงดีก็เบิ่งเอาได้อครับ บุญภาวาสนามี พอได้ นั่น ซื้ออยู่ซื้อยาเพื่อมันหมานนะครับเด้อ ครับก็ ก็ฝากติดตามในเด้อครับกด อ่าติดตามเนี่ย อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอให้โชคให้หมานให้มั่งให้มีกันทุกคนนะครับ ครับซื้อหวยเขาก็อยากให้ถูกแล้วครับ ผู้เฮ็ดสูตรก็ อยากให้ พี่น้องเขา ถูกหวยกันคัก เจ้ามือก็รวยเอารวยเอา ก็ขอให้สูตรนี้ถูกเด้องวดแรกก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทอง ก็ ขอขอบคุณครับที่กดไลค์กด ติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กดกระดิ่งเด้อแจ้ง ถ้ามีคลิปหน้ากับมากับ ก็คอยกดติดตามครับ ครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าสนใจ สูตรหวยจริงๆก็ ค่อยมาว่ากันครับ ผมดวงดี channal ครับผมครับกับ ขอสวัสดีครับผม